สวัสดีค่ะ น้องปริมนะคะ วันนี้น้องปริมก็จะมาเฉลยข้อสอบแข่งขันวิชาการระดับนานาชาติ วิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา จะเป็นรอบแรกระดับเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ประจำปี 2566 ค่ะ วันนี้ก็จะมาอยู่ใน EP สุดท้ายนะคะ EP ที่ 4 ข้อที่ 31ถึง 40 กันค่ะ วันนี้ก็จะเป็นโจทย์ภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเนาะ มาดูกันที่ข้อแรกเลยค่ะ ข้อที่ 31 เนาะเขาบอกว่า there are two square ก็คือมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยอยู่เป็นขนาดที่แตกต่างกันนะคะ แล้วเขาบอกว่าทั้งสองรูปนะคะ ทั้งสองสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้เนี่ยมีด้านยาวนะคะ มีความยาวด้านเนี่ยเป็นจำนวนเต็มเนาะ ตรงนี้ก็คือความยาวด้านเป็นจำนวนเต็ม ในหน่วย meter ก็คือเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาให้เราหาพื้นที่นะคะ พื้นที่อันนี้ area ก็คือพื้นที่นั่นเองเนาะของ อ๋อ ตรงนี้เนี่ยเขาก็คือเขาบอกมาก่อนว่าพื้นที่ทั้งหมดนะคะของสองรูปนี้เนี่ยรวมกันเท่ากับ 157 ตารางเมตร แล้วเขาถามว่าให้เราหาผลต่างนะคะของพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งสองนี้นะคะ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ วิธีการคิดข้อนี้นะคะก็คือมันอันนี้นะคะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับด้านคูณด้านหรือว่าด้านยกกำลังสองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาหาเลขที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ไล่ตั้งแต่จำนวนที่ไม่เกิน 157 ก่อนนะคะ มากที่สุดเนี่ยก็คือ ไล่จากสมมุติว่าตั้งแต่ 13 นะคะ ถ้า 13 ยกกำลังสองเนี่ยมันจะได้ 169 แต่ถ้า 12 ยกกำลังสองมันจะได้ 144 อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มากที่สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองมาดูที่พื้นที่อีกรูปหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็น 157 ลบ 144 เนี่ย มันจะได้เท่ากับ 13 นะคะ ซึ่ง 13 เนี่ย ก็ไล่เลยนะคะ 2 ยกกำลังสองเท่ากับ 4 3 ยกกำลัง3เท่ากับ 9 4 ยกกำลังสองเท่ากับ 16 นะคะ ซึ่งไม่มีจำนวนกำลัง ซึ่ง 13 เนี่ย แสดงว่า 13 ไม่ได้เป็นจำนวนกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าความยาวด้านเนี่ยเป็นจำนวนเต็ม ก็ไล่ลงมาอีกค่ะ เป็น 11 ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ 121 จากนั้นเนี่ยพื้นที่ที่เหลือ มันก็จะเป็น 157 ลบ 121 ได้ 36 นะคะ ซึ่งสังเกตว่า 36 เนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับ 6 คูณ 6 นั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้แล้วว่าอีกรูปนึงเนี่ยความยาวด้านเป็นจำนวนเต็มนะคะ ก็คือยาวด้านละ 6 นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าลองไล่เป็นรูปอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้พื้นที่มาแล้วค่ะ มันก็จะมีค่าเป็น 121 กับ 36 นะคะ หาผลต่างมันก็จะเหลือ 85 นั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 85 ตารางเมตรนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ข้อนี้ก็สามารถที่แบบนี้ได้นะคะ หรือว่าอาจจะคิดอีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือให้เราไล่มาเลยค่ะ ก็ไล่เป็นจำนวนกำลังสองสมบูรณ์เลยนะคะ ก็คือ 1 ยกกำลังสองเนี่ยได้ 1 2 ยกกำลังสองได้ 4 3 ยกกำลัง3ได้ 9 นะคะ ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงจำนวนที่ไม่เกิน 157 แล้วก็จับคู่เอาให้บวกกันได้ 157 นั่นเองค่ะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใช้วิธีนี้ก็ได้อีกวิธีหนึ่งเนาะ ต่อมาข้อที่ 32 เขาบอกว่ามีนักเรียน 32 คนนะคะ ในชั้นเรียนป.6 นะคะ แล้วก็ในการสอบวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมี 24 คนนะคะ อันนี้ก็คือคณิตเนาะนะคะ แล้วก็มี 24 คนนะคะ ที่สอบผ่าน pass แปลว่าผ่านนั่นเองเนาะของข้อสอบอันนี้ก็แปลว่าข้อสอบหรือว่าการสอบนี่แหละนะคะ อยู่ในความหมายประมาณนี้เลย แล้วเขาให้เราหาเปอร์เซ็นต์นะคะ นักเรียนที่ตรงนี้ก็จะแปลว่าเหมือนไม่ผ่านนะคะ หรือว่าสอบตกนั่นเองนะคะ สอบตกประมาณนี้เนาะความหมายก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ดังนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งหมด จากโจทย์เนี่ยว่าเขาบอกแล้วนะคะว่าทั้งหมดเนี่ย32 คน แล้วก็สอบผ่านก็ 24 คนนะคะ จากนั้นมาหาว่าสอบตกกี่คนก็เอา 32 ลบ 24 เนี่ย มันก็จะเหลือ 8 คนนั่นเองค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาถามหาเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราจะต้องใช้ 2 จำนวนนี้ค่ะ ก็จะเป็นทั้งหมดกับคนที่สอบตกนะคะ มาเทียบกันเลย ก็คือเอาสอบตก 8 คน หารด้วยทั้งหมดนะคะ นักเรียนทั้งหมด 32 คน ก็คือเขาถามว่าสอบตกเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมดนั่นเองเนาะ คูณกับ 100 ตรงนี้ตัดเลขนะคะ เหลือ 4 คูณกันแล้วเนี่ยก็จะได้เป็น 25% นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ แสดงว่าดังนั้นเนี่ยข้อนี้ก็จะตอบ 25% นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะข้อที่ 33 เขาบอกว่าคุณครูนายบอยนะคะ เป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองเนาะ แล้วก็เขาเนี่ยจะสอน อันนี้แปลว่าสอนนะคะ สอน 30 ชั่วโมงเนี่ย ทั้งหมด 30 ชั่วโมงเลยในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วเขาบอกว่าแต่ละวิชานะคะ หรือว่าแต่ละคาบที่เขาสอนเนี่ยนะคะ ก็คือจะต้องใช้เวลาไปเศษ3ส่วน5ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เขาถามว่า เขาคุณครูนี้เนี่ยนะคะ คุณครูคนนี้จะสอนทั้งหมดกี่คาบเรียนนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าเราให้ตรงนี้กำหนดตัวแปรไปเลยให้เป็น สัก n ก็แล้วกันนะคะ n คาบเรียน และหลังจากนั้นเนี่ยวิธีการก็คือให้เราตั้งสมการค่ะ ข้อนี้ก็จะต้องใช้ตั้งสมการเนาะ มีทั้งหมด n คาบ คาบละ3ส่วน5ชั่วโมงนะคะ คูณกับ n จะมีค่าเท่ากับรวมแล้วเนี่ยทั้งหมด 30 ชั่วโมงค่ะ แล้วจากนั้นเราต้องการหาค่า n อย่างเดียว เราก็จะใช้วิธีการคูณ5ทั้งสมการนะคะ ย้ายหรือว่าย้าย5ขึ้นไปคูณนั่นเอง เป็น 30 คูณกับ 5 แล้วก็ย้าย 3 ลงมาหารนะคะแบบนี้ ดังนั้นก็จะได้ค่า n เท่ากับ 50 คาบนั่นเองนะคะ หรือว่าวิธีการง่ายๆเลยก็คือเราสามารถเอา 30 เนี่ยมาหารด้วย3คูณ5เลยนะคะ30 หารด้วย3เศษ3ส่วน5ได้เลยนะคะ มันก็จะได้เป็น 30 คูณกับเศษ5ส่วน3ก็ได้เป็น50 อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 50 คาบเรียนค่ะ โอเคนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 34 เขาบอกว่า รูปให้ ABC นะคะ สี่เหลี่ยม ABCD เนี่ย เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเส้น AD เนี่ยขนานกับ BC มุม CBE นะคะ CBE เนี่ยเป็น right angle ก็คือมุมฉากนะคะ ตามรูปเลยเนี่ยจะเป็นมุมฉาก แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็คือ มุม จุดนะคะ จุด B เนี่ยอยู่บน เส้น AE นั่นเองนะคะ จุดตรงนี้เลย แล้วเขาให้เราหาค่าของมุม DCE นะคะ ก็คือมุมตรงนี้เลยในหน่วยขององศา นะคะ องศาที่เป็นมุมนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ก็คือ มาดูกันที่มุมแรกก่อนเลยนะคะ จะเป็นมุมBCE นั่นเองเนาะ มุม BCE เนี่ยใช้การ คิด มุมภายในรูปสามเหลี่ยมเลยนะคะ ก็คือเอา 180 ลบกับวงเล็บ มีมุมหนึ่ง 90 องศา อีกมุมหนึ่ง 48 องศาเนี่ย คิดออกมาแล้วมันจะได้เป็น 42 องศานั่นเองนะคะ ต่อไป หาอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็คือมุม DCB มุม DCB เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ตรงนี้เนี่ยจากโจทย์เขาบอกว่ามันขนานกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมภายในข้างเดียวกัน สังเกตเส้นตรงนี้เลยเนาะ ก็คือจะเป็น 2 มุมนี้เลยค่ะ เขียนตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ 2 มุมนี้จะเป็นมุมนี้กับมุมตรงนี้นะคะ มันจะต้องรวมกันได้ 180 องศา แสดงว่า มุม DBC นี้เนี่ยก็จะมีค่าเป็น 180 ลบกับ 110 นะคะ มันจะได้ 70 องศานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาหามุมได้แล้วก็คือ มุม DCE มุม DCE ก็จะมีค่าเท่ากับ 42 บวก 70 คิดออกมาแล้วนะคะ ได้เป็น 112 องศาค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 112 องศานะคะ ต่อมาข้อที่ 35 เขาบอกว่าให้เราหา perimeter ก็คือความยาวรอบรูปนะคะ ของรูปที่เป็น3/4 ของวงกลมนะคะ ด้านล่างนี้เลยนะคะ ที่ว่าจะมีรัศมีเนี่ยก็คือ7เซนติเมตร แล้วเขาให้เราหาคำตอบในหน่วยเซนติเมตรนะคะ โดยใช้ค่าพายเนี่ยเป็น 22 ส่วน 7 นั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาหาความยาวของส่วนโค้งตรงนี้ก่อนนะคะ ส่วนแรกใช้เป็นสีฟ้าก็แล้วกันนะคะ แบบนี้ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีความยาวเส้นเป็น สูตรความยาวรอบรูป ความยาวรอบวงกลมนะคะ มันก็คือ2 พาย r นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มีแค่เศษ3ส่วน4นะคะ ของความยาวรอบรูปเนี่ย เราก็จะได้เอา3ส่วน4คูณกับ2 พาย r นั่นเองค่ะ โอเค แล้วเราก็แทนค่าลงไปเลยนะคะ เป็น3ส่วน4คูณกับ2คูณ22ส่วน7แล้วก็คูณ7นะคะ ตรงนี้ก็ไปแทนเลขเลยจะได้ตัดเลขออกมานะคะ ได้เป็น 33เซนติเมตรนั่นเอง ต่อไปมาดูที่รัศมี 2 อันนะคะ มันจะมีที่เป็นเส้นตรงเนี่ยก็คือรัศมี 2 อันนั่นเอง รัศมีมี 2 อัน อันละ 7 ก็จะมีค่าเท่ากับ 14 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ จับมารวมกันแล้ว เราจะได้เป็น 47 เซนติเมตรค่ะ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบ 47 เซนติเมตรนะคะ เป็นความยาวรอบรูปสำหรับข้อนี้ค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ วิทยาเนี่ยซื้อริบบิ้นนะคะ ทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกัน แล้วเขาบอกว่าริบบิ้น A เนี่ยยาว 30 เมตรนะคะ แล้วก็ B เนี่ยจะยาวเป็น4ส่วน5นะคะ ของความยาวริบบิ้น A แสดงว่ามาหาความยาวได้เลยค่ะ ก็จะเป็นเอา4ส่วน5คูณกับ ได้เป็น 24 เมตรนั่นเองนะคะ ต่อไป C เนี่ยยาวเป็น1ส่วน2ของ B B ก็คือที่ออกมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็คือ 24 แสดงว่าจะได้คำตอบเป็น 12 เมตรนะคะสำหรับริบบิ้น C แล้วก็เขาให้เราหาความยาวรวมของริบบิ้นทั้ง 3 ชิ้นนั่นเองเนาะ ก็ให้เราเอา A เนี่ยยาว 30 บวกกับ B 24 แล้วก็ C 12 ได้เป็น 66 เมตรนั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้เราก็จะตอบ 66 เมตรนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 37 นะคะ เขาบอกว่า ราคาขายนะคะของโต๊ะตัวหนึ่งเนี่ย ก็จะมีราคาขายเป็น 9,500 บาทนะคะ นี้คือราคาขาย นะคะ จากนั้นเนี่ย เขาบอกว่าถ้า เขาขายนะคะที่ 6,000 บาท เขาก็จะได้กำไรนะคะ ตรงนี้แปลว่ากำไรนะคะ 20% นั่นเองกำไร 20% แล้วเขาให้เราหาว่า ถ้าเขาขายเนี่ย เขาจะต้องขายกี่บาทนะคะ ถ้า เขาจะได้กำไร 80% นั่นเองก่อนอื่นนะคะ ข้อนี้เราจะต้องมาหาราคาทุนให้ได้ก่อน จากที่โจทย์เขาให้มาเนี่ยนะคะ ก็ดูตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยคสำคัญเลยนะคะ อันนี้ แสดงว่าถ้าเขามีกำไร 20% เนี่ยกำไร 20% ทุนเนี่ยก็จะเป็น 100% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขายมันก็จะได้ 120% ค่ะ ซึ่งเขาบอกราคาขายมาแล้ว 120% เท่ากับ 6,000 บาท แล้วเราต้องการราคาทุนนะคะ ทุนมันจะมีค่าเป็น 100% เทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยค่ะ เป็น 6,000 นะคะ คูณกับ 100 แล้วก็หารด้วย 120 ก็จะได้ 5,000 บาทนั่นเองนะคะ โอเค ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูเลยนะคะว่ากำไร 80% อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะกำไร 80% ขาย 180% มันก็จะคิดเป็นเอา 180 นะคะ ส่วนด้วย 100 ตรงนี้จะเป็น 180% จากนั้นเนี่ยคูณกับราคาทุนเลยค่ะ ก็คือ 5,000 บาท คิดออกมาแล้วเนี่ยนะคะ เราจะได้เป็น 9,000 บาทนั่นเองค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 9,000 บาทนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่ 38 เขาบอกว่า จากรูปด้านล่างนะคะ เขาบอกว่า ABC เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ อันนี้ก็คือสามเหลี่ยมหน้าจั่ว แล้วก็จุด C เนี่ยอยู่บน AD จุด C อยู่บนเส้นตรง AD นะคะ แล้วก็เส้น AD ขนานกับเส้น EF นั่นเองค่ะ เขาก็ทำเครื่องหมายมาให้แล้วเนาะ จากนั้นเขาให้เราหาขนาดของมุม CEF CEF ก็คือมุมตรงนี้ค่ะ โอเค รูปนี้นะคะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วและเรารู้มุมยอดแล้วนะคะ แสดงว่าเราก็สามารถรู้มุมที่ฐานได้แล้ว ก็คือมุมที่ฐานเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะคะ เราก็จะมาดูที่มุม ACB ค่ะ มุม ACB ก็จะมีขนาดเท่ากับ 180 ลบ 32 จากนั้นแบ่งเป็น 2 มุมเท่ากันค่ะ ก็คือส่วนด้วย 2 นั่นเอง จะมีค่าเท่ากับ 148 หารด้วย 2 เท่ากับ 74 องศา เพราะฉะนั้นตรงนี้ 74 องศาแล้วนะคะ แสดงว่ามุมตรงข้ามเนี่ย มันก็จะเป็น 74 องศาด้วยนะคะ แล้วก็มาดูที่มุมภายในข้างเดียวกันค่ะ ตรงนี้ จะรวมกันได้เป็น 180 องศา ดังนั้น มุม CEF ก็จะเป็น 180 ลบ 74 เท่ากับ 106 องศานั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 106 นะคะ ต่อมาข้อที่ 39 นะคะ เขาบอกว่าจากรูปด้านล่างนี้เนี่ยเป็นรูปทรงนะคะที่สร้างจากลูกบาศก์เนี่ยขนาดเท่ากันเลยนะคะ 10 ลูกนะคะ เอามาติดกัน แล้วก็เขาให้เราหาว่า ถ้ารูปนี้นะคะ ทาสีน้ำเงินเนี่ยรอบๆเลย เขาให้เราหาว่ามีลูกบาศก์นะคะ กี่ลูกที่ว่าจะต้องมี3หน้าเนี่ยนะคะ ระบายเป็นสีน้ำเงินอยู่นั่นเองนะคะ ข้อนี้มันอาจจะต้องใช้การมองภาพนิดนึงเนาะ มาดูกันที่แถวแรกเลยค่ะ เราจะมาดูทีละชั้นกันเลยนะคะ ก็คือล่างสุดนะคะ เขียนแบบนี้ก็แล้วกัน อันนี้คือชั้นที่ 1 2 แล้วก็ 3 แบบนี้เลยค่ะ มาดูกันที่อันแรกกันก่อนนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือ ถ้าเป็นลูกตรงนี้นะคะ ลูกนี้เลย มันจะต้องระบายที่เป็น 1 2 3 แต่ว่าอย่าลืมว่ามันมีด้านล่างด้วยนะคะ ด้านล่างเนี่ยมันไม่ได้ติดกับด้านอื่นเนาะ แสดงว่ามันก็จะระบายไปด้วยนะคะ เป็น 4 มันจะมีด้านที่ติดกับด้านอื่นเนี่ยอยู่ 2 ด้านนะคะ ก็คือด้านตรงนี้ กับด้านตรงนี้นะคะ ที่ติดกับลูกข้างๆอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกบาศก์จะมีทั้งหมด 6 หน้านะคะ ติดไปแล้ว 2 หน้า แสดงว่าจะต้องเหลือที่ระบายสีเนี่ยอยู่อีก 4 หน้านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นลูกแรกเนี่ยไม่ใช่แล้วเนาะ ลูกนี้น่ะไม่ใช่แล้ว ไล่มาที่ลูกต่อไปค่ะ ตรงนี้ก็สังเกตเห็นว่ามันจะติดอยู่ 2 อันนะคะ 2 ด้านเหมือนกัน ด้านที่เหลือก็จะปล่อยไว้นะคะ ดังนั้นรูปนี้ก็จะระบายสี 4 หน้า มาดูรูปนี้ค่ะ รูปนี้เนี่ยมันจะติดทั้งหมด 1 2 3สังเกตเห็นว่าที่จะไม่โดนสีเนี่ยนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ด้าน เพราะฉะนั้นโดนสีก็จะเหลือ 3 ด้านด้วยค่ะ ก็คือจะเป็น ด้านนี้นะคะ อันนี้แล้วก็ฐานด้านล่างเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ที่เหลือก็จะติดหมดเนาะ เพราะฉะนั้นชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีแล้ว 1 อัน ติ๊กไว้ก่อน มีแล้ว 1 อันนะคะ เท่ากับ 1 แล้วก็ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูที่ลูกตรงนี้ค่ะ มันจะมีที่ซ่อนอยู่นะคะ ก็คือโดนทับไว้อยู่เนี่ย อีกลูกหนึ่งนะคะ ก็คือด้านบนเนี่ยมันจะ โดนทับอยู่นะคะ แล้วก็สังเกตว่าตรงนี้นะคะด้านข้างๆตรงนี้เนี่ยมันก็จะติดด้วยนะคะ อยู่ติดด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่โดนสีเหมือนกันนั่นเองนะคะ ด้านที่เป็นด้านตรงนี้นะคะสองด้านนี้เราจะไม่โดนสีกับด้านข้างบน แล้วก็จะเป็นด้านข้างนี้ด้วยค่ะด้านนี้ด้วยนะคะ ที่จะไม่โดนสีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น สำหรับลูกข้างในตรงนี้เนี่ยที่ซ่อนอยู่นะคะ มันจะโดนมีหน้าที่โดนสีเนี่ยอยู่2หน้า ก็คือจะเป็นหน้าข้างนอกตรงนี้นะคะ หน้าขอบๆนี้เนี่ยกับข้างล่างนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นนี้ก็จะไม่ใช่ ส่วนตรงนี้นะคะ สังเกตดีๆว่ามันจะอยู่ที่มุมนะคะ ก็จะมีตรงนี้กับด้านที่ข้างหลังตรงนี้นะคะ กับที่ฐานเนี่ยรวมกันแล้วเป็น3 เพราะฉะนั้นมันก็จะเพิ่มมาเป็น2ลูกนะคะ มาดูที่ข้างหลังอีกรอบนึงนะคะ อีกอันนึงเดี๋ยวเราจะวาดมาใหม่ก็แล้วกันนะคะ จะได้ดูง่ายขึ้น มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่ถูกทับอยู่ข้างบนเนี่ยนะคะ3อันนี้นั่นเองนะคะ ที่ถูกทับอยู่ แล้วเราต้องการมาดูอันต่อไปค่ะ ก็คือรูปตรงนี้นะคะ รูปตรงนี้เนี่ยก็คือมันจะถูกทับอยู่ข้างบน1หน้าแล้วนะคะ แล้วก็จะถูก ติดกันอยู่ตรงนี้เนี่ยอีก1หน้า แล้วก็ตรงนี้อีก1หน้านะคะ รวมกันแล้วเป็นเนี่ย3หน้านั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ ด้านที่ถูกทาสีนะคะอยู่3ดังนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น3นั่นเองค่ะ ก็คือลูกที่มี3หน้านะคะ จะเป็นดังนี้เลย ประมาณนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ลองมาดูที่ชั้น2ค่ะ ชั้นที่2หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ คล้ายๆแบบนี้เลยนะคะ เป็น3อันติดกันประมาณนี้ แล้วก็เสร็จทีนี้เนี่ย มันก็จะมีด้านบนที่ติดกันอยู่นะคะ อันนี้เนี่ยคือติดกับของชั้นที่3นะคะ แล้วก็ส่วนข้างล่างของทั้ง3อันเนี่ยนะคะ มันจะติดกับชั้น1หมดเลยนะคะ มาดูที่ลูกแรกค่ะ ลูกแรกเนี่ยก็คือมันจะติดกับ ลูกนี้แล้วเนี่ย1ลูกนะคะ กับ ติดกับด้านล่างเนี่ยอีก1ด้านนะคะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะที่ด้านที่ติดกับด้านอื่นเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด2ด้านนั่นเองค่ะ ส่วนด้านที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น1 2 3 แล้วก็4ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านที่ถูกทาสีไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ใช่นะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ รูปนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด4ด้านที่ถูกทาสีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะไม่คิดไปนั่นเองเนาะ นี้3แล้วก็ชั้นที่2เนี่ยนะคะ ดูที่ตรงนี้ต่อ ตรงนี้เนี่ยก็คือมันจะถูก ระบายสีเนี่ยก็คือจะเป็นด้านนอกนี้นะคะ แบบนี้นั่นเองอยู่2ด้านนะคะ ส่วนด้านที่เราระบายสีส้มเนี่ยจะไม่ถูกระบายนั่นเอง เพราะว่ามันจะติดอยู่กับชั้นที่3นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ด้านที่ถูกระบายสีเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด2ด้านค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะชั้นที่2เนี่ยก็จะไม่มีลูกบาศก์ไหนเลยนะคะที่ถูกระบายสีแค่3หน้านั่นเองนะคะ ต่อไปชั้นที่3เนี่ยก็คือ มันจะมีแค่ลูกเดียวนะคะ แล้วก็สังเกตเห็นว่าด้านอื่นเนี่ยมันจะไม่มีด้านไหนที่อยู่ติดกับลูกอื่นเลย ยกเว้นข้างล่างนะคะ ที่ฐานตรงนี้เนี่ยมันจะติดอยู่กับชั้นที่2นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยด้านที่ถูกทาสีก็จะเป็น6ลบ1ก็จะเหลือ5ด้านนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนี้ก็ยังไม่ใช่3อยู่ดี ก็จะมี0ลูกนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาให้เราหาจำนวนของลูกบาศก์เนาะก็ที่ระบายสีแค่3ด้านนะคะ ก็จะตอบแค่3ลูกนั่นเองค่ะ โอเค ต่อมานะคะ ข้อที่40เขาบอกว่า ลูกกลิ้งนะคะ อันเล็กเนี่ยก็คือเขาจะหมุนนะคะ หมุนไป รอบในวงกลมนั่นเองเนาะ ก็คือจะหมุนติดขอบเลยนะคะ จะไม่มีการขยับเข้าไปในวงกลมเลยนั่นเองนะคะ ก็จะหมุนแบบนี้นะคะ หมุนติดเลยให้เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยอยู่ติดกับวงกลมใหญ่นั่นเองนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็รัศมีของวงกลมใหญ่เนี่ยนะคะ เป็น4เท่าของลูกกลิ้งอันนี้ก็คือเห็นไหมคะว่าเขากำหนดมาให้เป็นอันเล็กเนี่ยเป็น R อันใหญ่ก็จะเป็น 4R นั่นเองนะคะ แล้วก็ เขาให้เราหาว่า หาจำนวนรอบนะคะที่ลูกกลิ้งเนี่ยพอหมุนเสร็จแล้วนะคะ มันจะ ก็คือพอมันหมุนรอบจุดศูนย์กลางตัวเองเนี่ยก็คือหมุนครบ1รอบแบบนี้นะคะ อันนี้นับเป็น1รอบนั่นเอง แล้วเขาถามว่าเอาลูกกลิ้งนี้เนี่ยไปหมุนรอบวงกลมนี้เนี่ยนะคะ รอบในวงกลมนี้เนี่ยจะต้องหมุนทั้งหมดกี่รอบนั่นเองนะคะ วิธีการข้อนี้ค่ะ ก็คือเราจะต้องมารู้สูตรเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมกันก่อนนะคะ สูตรเส้นรอบรูปของเส้นรอบวงกลมนะคะ นั่นเอง ก็คือสูตรนะคะจะเป็น2คูณกับพายแล้วก็คูณกับรัศมีนั่นเองค่ะ ก็คือจะเป็น r นั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับข้อนี้เนี่ยวงกลมใหญ่นะคะ วงกลมใหญ่จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเป็น อันนี้จะเป็นวงกลมใหญ่นะคะ ก็ เอา2คูณกับพายแล้วก็คูณกับ r นี้เนี่ยนะคะ เราจะอันนี้ก็คือรัศมีเนาะ รัศมี จากข้อนี้นะคะ วงกลมใหญ่เนี่ยมีรัศมีเป็น 4r เพราะฉะนั้นก็จะคูณกับ 4r ไปนั่นเองค่ะ ส่วนอันเล็กเนี่ยก็ ตรงกับสูตรเลยนะคะ ก็จะเป็น2พายแล้วก็รัศมีก็คือ r นั่นเอง แล้วก็ เราจะจับมาหารกันค่ะว่า มันจะหมุนได้ทั้งหมดกี่รอบนะคะ เอาเส้นรอบวงมาหารกัน เราก็จะได้เป็น2พายแล้วก็คูณกับ 4r หารด้วย2พาย r นะคะ มันสามารถตัดกันได้เนาะก็คือ2พายตัดกับ2พาย r ตัดกับ r มันก็จะได้เป็น 4 รอบนั่นเองค่ะ ข้อนี้เราก็จะตอบ 4 รอบนะคะ โอเคค่ะ ก็จะจบไปแล้วนะคะสำหรับเฉลยข้อสอบแข่งขันวิชาการระดับนานาชาติ วิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษานะคะ เป็นรอบแรกระดับเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ ประจำปี 2566 สำหรับวันนี้เป็น EP ที่ 4 เนาะ EP สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย